พิธีกร สวัสดีครับค่ะผู้ชมทุกท่านขณะนี้มีข่าวด่วนที่ต้องแจ้งให้ทราบทันที มีคำเตือนแรงว่า ผู้ใดกล้าสั่งเปิดด่านจุดใดจุดหนึ่งจะเกิด รัฐประหารในทันที ข้อความนี้กำลังแพร่สะพัดในโซเชียลและวงการเมืองทำให้ประชาชนและผู้เกี่ยวข้องตื่นตระหนกเป็นวงกว้าง ภาพ ข่าวหน้าจอพาดหัวคำว่า เร่งด่วน และภาพคนดูมือถือด้วยสีหน้าเป็นกังวล พิธีกร รายงานเบื้องต้นแจ้งว่าข้อความดังกล่าวถูกส่งผ่านช่องทางหลายแห่ง ทั้งข้อความแชทกลุ่มสาธารณะและบัญชีโซเชียลบางบัญชีซึ่งยังไม่มีหน่วยงานใดยืนยันว่าข้อความนั้นมาจากแหล่งข่าวทางการหรือเป็นเพียงข่าวลือ ภาพ สกรีนช็อตข้อความที่ถูกแชร์ซ้อนทับด้วยเครื่องหมายคำถาม พิธีกร ตอนนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงและฝ่ายทหารบางส่วนออกมาเรียกร้องให้ประชาชนใจเย็น และขอให้รอคำชี้แจงจากรัฐบาลหรือคำสั่งอย่างเป็นทางการก่อนดำเนินการใดๆขณะเดียวกันฝ่ายพลเรือนขอให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงและลดการแพร่ข้อมูลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ ภาพ นักข่าวสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัฐที่หน้าทำเนียบ พิธีกร สิ่งที่เราต้องระวังตอนนี้คือข่าวลวงที่อาจยิ่งผลักดันสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้น บางข้อความมีเจตนาแบ่งแยกหรือยั่วให้เกิดความหวาดกลัว เพื่อประโยชน์ทางการเมืองหรือผลประโยชน์อื่นๆ จึงขอเตือนว่าการแชร์โดยไม่ตรวจสอบเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับสาธารณะ ภาพ กราฟิกแสดงการแพร่กระจายของข่าวปลอม พิธีกร สำหรับประชาชนทั่วไปคำแนะนำตอนนี้คือติดตามประกาศจากหน่วยงานรัฐบาลที่เชื่อถือได้ หลีกเลี่ยงการรวมตัวในพื้นที่เสี่ยง และหากมีข้อสงสัยให้ติดต่อแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการ เช่นสำนักงานตำรวจกองทัพหรือกระทรวงมหาดไทยภาพ เบอร์ติดต่อฉุกเฉินและลิงก์เว็บไซต์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิธีกร ด้านนักวิเคราะห์การเมืองเตือนว่า การใช้คำพูดที่เสี่ยงต่อการยั่วยุหรือขู่เข็ญอาจเป็นชนวนให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ ทั้งนี้การพูดคุยและการเจรจาทางการเมืองยังคงเป็นทางออกที่ปลอดภัยและยั่งยืนกว่า ภาพ นักวิเคราะห์นั่งโต๊ะพูดคุยกับกราฟสถานการณ์ พิธีกร สถานการณ์แบบนี้ทำให้เห็นความสำคัญขององค์การมีสื่อที่ตรวจสอบได้และความรับผิดชอบของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคน เราทุกคนมีบทบาทในการป้องกันการบั่นทอนความสงบเรียบร้อยของประเทศ โปรดคิดก่อนแชร์และร่วมกันส่งเสริมข้อมูลที่ถูกต้อง ภาพ ประชาชนหลากหลายอายุร่วมกันยืนถือป้าย สงบเรียบร้อยสำคัญที่สุด พิธีกร ขอสรุปอีกครั้ง หากได้รับข้อความเตือนเกี่ยวกับการเปิดด่านหรือคำขู่เรื่องการรัฐประหาร อย่าแพร่ต่อทันทีรอคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ หากมีเหตุฉุกเฉินให้โทรศัพท์หาหน่วยงานที่รับผิดชอบทันที ขอบคุณที่ติดตามเราจะอัปเดตให้ทราบทันทีเมื่อมีข้อมูลยืนยันเพิ่มเติม ภาพ โลโก้ช่องและข้อความ ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวทางการเท่านั้น